มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกใหม่ของ มิตซูบิชิ ไทตัน นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าดอกหายหมดนะครับ โทรหาช่างกุญแจเอชินมาครับ มาถึงรถไม่รื้อไม่ถอนนะครับ ขึ้นดอกใหม่นะครับ ลงโปรแกรมรีโมทให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะส่งมอบนะครับ เราก็ทดสอบก่อนเลยแล้วกันนะครับ ถึงรถจะเก่ายังไงเราก็ไม่รื้อไม่ถอนนะครับ เราไม่มีบอบช้ำแต่อย่างใด ใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับ โดย นะครับเรามีรถ mobile support ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เจ้าไดโนเสาร์คันนี้นะครับ ตามเบอร์นี้เลย ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ มาว่าเรื่องกุญแจเราต่อครับ เราจะล็อกนะครับ นี่ล็อกแล้วนะครับเนี่ย ปลดล็อกครับ โอเค อ่าล็อก โอเค ปลดล็อก โอเค มา test start นะครับ ก่อนอื่นเข้ามาดูตำแหน่งเกียร์ N นะครับ ตัวนี้ manual นะครับ ก็เหยียบคลัตช์นิดนึงนะครับ ดึงเบรกมือไว้ก่อน เสียบกุญแจ ไอ จี on นะครับ บิด ไอ จี on เรียบร้อยนะครับ ได้ยินเสียงเครื่องคำรามนะครับ เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกของ มิตซูบิชิ ไทตัน ดอกหายหมดปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ไม่ต้องตกใจโทรหาเราได้ อ่ะ ส่งมอบให้ลูกค้าเลยครับ ครับทดสอบก่อน ดึงรีโมทดูซิ อ่ะ ดึงประตูด้วยนะครับ ในพิมพ์เดิมเลยว่างั้นของเราพิมพ์เดิมครับของแท้แน่นอน อ่า ล็อก อ่ะ ดึงประตูซิล็อกไหมอ่ะ test start หน่อยครับ เรียบร้อย โอเค สตาร์ทติดเครื่องฟิตติดง่ายนะครับ ไม่รื้อไม่ถอดไม่เสียหายแต่อย่างใด ขอบคุณครับ บริการรวดเร็วใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ขอบคุณครับ